ไอ้ปะ
เธอลุงเล็กเขากำลังจะ
อ่ะเออลุงเล็กอ่ะ
เออกำลังได้เลยเข้าได้เข้าเข็ม นี่อัญญาเปิดให้ด้วย
ไอ้
ระหว่างพื้นแตกกับเขาพังอะไร
ไอ้
ไหนไหน
น้องพีถ้าหนูจะกินหนูก็กินนะลูก
ไอ้
ยังไม่ทันมาเลยหัวเราะแล้ว
ยืนขึ้นมานี้เอาอันนี้จับน้องพีขึ้นตรงนู้น อร่อยไหมล่ะ
เดี๋ยวลุงเล็กชนเก้าอี้
อร่อยไหมล่ะ
ไหนพ่อทำแบบลุงเล็กเมื่อกี้ดิ
โอ้ยอย่าเลยเธอแค่ไปเต้นก็
ไอ้วะ
<laughs>
ไอ้วะ
ใช่เหรอเขาลงหรือใครลง
เอ้ย ไอ้วะ เขาไม่ชินที่ว่าเพราะว่าเราใส่หมวก
จริงเหรอวะ
ไอ้วะ ไอ้เนี่ย
ลุงเล็กเขาใช้วิธีแบบไอ้วะจับแขนข้างนี้
ไอ้วะ
จะเอาขนมจีบหรือเอาข้าว
ยิ้มแล้วมีตรงนี้บุ๋มเหมือนน้องพีเลยนะ มันถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ด้วยนะไอ้รอยบุ๋มหน้าเนี่ย
สนุกไหมเนี่ยเราอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ใส่หน้าใส่หน้าใส่หน้า อ่ะไม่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 
เป็นอย่างเจ็บไหมเนี่ย
ไปดูไปดูคอนเสิร์ตพ่อพ่อไหมคะ
น้ำเจ็บไหมเนี่ย
ไปดูคอนเสิร์ตพ่อพ่อไหมคะ
ไปดูสิ
เจ็บไหมเนี่ย
อัยวาไปดูคอนเสิร์ตพ่อพ่อไหมคะไปไหมคะ
ออกมาดิ
ไปไหมคะ ไม่สนใจ
เสื้อไม่มี
อืมใช่แล้ว
มีแต่ขนมที่อยู่ในเซ็ตวันแม่ขายอย่างเดียวไหมคะ มีแล้วนะคะ เมื่อวานมีคนเรียกร้องมาแบบนี้ก็เลยปรึกษากับน้องบัวนะคะ แล้วก็มีแล้วแหละ แต่แต่ว่ายังไม่เห็นหน้าตาเป็นยังไงนะ ลองเข้าไปดูใน ใน ไอ จี ของร้าน ledestin dot b k k นะคะ
เอาข้าวหรือขนม
กินดีๆลูก
ข้าวหรือ
Le Destin Le Destin มาจากอะไรนะ Le Destin Destiny
ไม่ใช่ ไม่รู้จะมาจากไหน เหมือนแบบตั้งชื่อมาสามสี่ห้าชื่อหกชื่อเจ็ดชื่อ แล้วก็มาเลือกกันว่าชอบอะไรมากสุด
เออ อิ่ม อิ่ม อิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ
อิ่ม
อ้าว
อิ่ม
ซีนี่ แฟนตัวยงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ซีก็เข้ามา
เอายกขึ้นก่อน
ทุกคนได้บัตรโซนไหนกันบ้าง
เออมันจะได้ไม่
เออ มีใครได้บัตรโซนไหนกันบ้างคะ คอนเสิร์ตวันเสาร์และอาทิตย์นี้ใกล้แล้วนะ
ให้พ่อพ่อมาพูดไปหา
ศิลปินยังจำท่าเต้นได้ไม่ครบเลย
ขำขนาดนั้นเลยอะไรวะ
ต้องพี่เหม่อ
<laughs> เออ สู้
เอามา งานงานระดม อะไร
เลย
ไป
อะไรนะ
ยังไม่ได้กินขนมจีน
ปลาปูกินปลาปูกิน
ไม่ได้อันนี้ของพี่
นี่ไง นี่ปลาปูกินแล้ว
ไหน
ขนมจีนของป้าปุ๊กอันนั้นมันเผ็ดลูกมันมีพริกไทยดูดูดู
เผ็ดมาก อันนี้มัน หืม มันเหม็นมากเลยน้องพี
พี่ติ๋วคิดว่าต้องเอาไปทิ้งแล้ว